อยากจะเติมเกมยังไงให้คุ้มไหมครับ ต้องนี่เลยครับ Razer Gold จำหน่าย Steam Wallet และ Sony Psn สะดวกปลอดภัย จ่ายเงินได้หลายช่องทาง เอาไปเติมเกม Once Human ได้ด้วยนะ และที่สำคัญ เติมกับ Razer Gold สามารถเก็บสะสมแต้ม Razer Silver ไปแลกของรางวัลสุดพิเศษ อย่างบัตรเติมเงินเกม และ gaming gear จากแบรนด์ Razer ได้อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิป กดไปเลยนะครับ
สวัสดีชาว Meta Human และคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ คลิปนี้ถึงคิว G17 Hazardous Object เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าบิวเนี้ยมันเล่นอะไรใช้อะไรบ้าง เรามาทำความรู้จักกับปืนกันก่อนนะครับว่าปืนนี้ทำงานยังไงนะครับสำหรับปืนนี้นะครับ G17 Hazardous Object ปืนนี้เป็นปืนใหม่ที่มาใน patch Luna Oracle นะครับสำหรับ Damage พื้นฐานอยู่ที่ 350 Fire Rate 410 Magazine 13 นัดนะครับ Crit Rate อยู่ที่ 8% Weak Spot Damage 55% Crit Damage อยู่ที่ 28%นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Weapon Feature กันบ้างนะครับ รายละเอียดยืดยาวแต่ว่าจริงๆแล้วหลักการไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับสำหรับฟีเจอร์แรกนะครับ คือเมื่อเราทำการโจมตีเข้าเป้าหมาย หรือว่ายิงปกติเข้าเป้าหมายเนี่ย มันจะมีโอกาส 20%ที่จะ trigger ระเบิด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ action ในการ reload เนี่ยจะเร็วขึ้นนะครับ 40%รวมไปถึงการ reload magazine นะครับ มันจะเปลี่ยน action เลยนะครับ จากเดิมเนี่ยคือเราต้องเปลี่ยนตัว magazine เข้าปืนใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนใหม่เป็นการโยนอาวุธแทนนะครับ ซึ่งการโยนอาวุธเนี่ยมันจะ consume กระสุนทั้งหมดที่มีใน magazine ปัจจุบันนะครับ ไปเปลี่ยนเป็น damage ที่เป็น blast damage แทนนะครับ ใส่เป้าหมายในระยะ 3 เมตร โดยสูตรคำนวณนะครับก็คือ 50%ไปบวกกับจำนวนกระสุนที่เรากินเข้าไปนะครับ แล้วเอาไปคูณกับ 18%ของ PSI ที่เรามี ซึ่งความเสียหายสูงสุดที่จะ cap ไว้ก็คือ 450%นั่นเองนะครับ และตัวเอฟเฟกนี้จะได้รับผลกระทบจากการเพิ่ม Unstoppable Bomber Damage ด้วยนะครับ รวมถึงระยะก็ส่งผลเหมือนกันนะครับ ทีนี้ในช่วงที่เรา reload แล้วปาอาวุธออกไปนะครับ มันจะมีโอกาส 75%ที่จะทำการ Recovery 75%ของกระสุนที่กินเข้าไปนะครับ และก็จะมีอีก 25%ที่จะ Recover 25%แทนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ Unstoppable Bomber Damage กับระยะจะเพิ่มขึ้น 10%เป็นระยะเวลา 10 วินาที ต่อการระเบิด 1 ครั้งที่ทำได้นะครับ เราสามารถ stack ได้ 5 ครั้งนะครับ ก็คือสูงสุดเนี่ยเราจะมี damage กับ range เพิ่มขึ้น 50%นั่นเองนะครับ และก็ส่วนของ Weapon Stat นะครับ Stability 73 หน่วย Accuracy 69 หน่วย Range 23 หน่วย แล้วก็ Reload Speed 69 หน่วยนะครับ ทีนี้เรามาดู Key Gear ที่มันอัปเดตมาพร้อมกันดีกว่านะครับ Viper Mask ตัวนี้นะครับหลักการทำงานง่ายมากนะครับ มันจะเพิ่มระยะระเบิดมาให้อีก 50%นะครับ รวมถึง ทุกๆระยะระเบิดที่มันเพิ่มขึ้น 2%นะครับ เราจะได้ damage ระเบิด Unstable Bomber เนี่ยอีก 1%นั่นเองนะครับ ดังนั้นทุกๆการเพิ่มระยะระเบิด เราก็จะแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะ และในเซตนี้ผมจะเน้นเล่นง่ายเป็นหลักนะครับ จะไม่เน้นรำอะไรมากมายอย่างมากนะครับรำมากๆจริงๆเนี่ยก็คงแค่ยิงเก็บ stack แล้วก็คงปาปืน ใช้งานคู่กับ Deviant Maiden ก็คงมีแค่นั้นนะครับ ส่วนหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยพี่ผมไปเห็นบางคลิปมาบางบิวมา โอ้ damage ระเบิดเป็นล้านเลยนะครับ ในกรณีนั้นเนี่ยผมรู้แล้วนะครับ แต่ว่าบิวนั้นเนี่ยมัน setting เยอะมาก บวกรำบวกวิธีการนั้นเนี่ยมันเข้าข่าย bug ด้วยนะครับ ด้วยความที่มันเป็น bug ในการสลับอาวุธแล้วก็ไปใช้ความสามารถของอีกปืนหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าอนาคตมันมีโอกาสที่จะถูกปรับด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นวิธีการ bug อันนั้นเนี่ยผมจะขอไม่ทำแล้วกันนะครับ ก็เอาวิธีการใช้งานแบบเล่นง่ายๆ ในบิวนี้ไปก่อนแล้วกันนะ มาดูในส่วนของเซตที่ใช้งานในบิวนี้กันบ้างนะครับ หลายคนอาจจะงงว่าเออทำไมไม่ใช่ Blackstone นะครับ ด้วยความที่ damage ระเบิดนะครับ มันคำนวณจาก PSI เยอะมาก ดังนั้นยิ่งดาวเกราะตัวเราเยอะแค่ไหนนะครับ เราก็จะยิ่งได้ Profit ในการทำ damage ได้สูงขึ้นเท่านั้น และแน่นอนว่า Tile Set ที่ผมใส่อยู่เนี่ยมัน 6 ดาวหมดเลยนะครับ แล้วก็ตีบวกอะไรมาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นก็เลยคิดว่าเออ build Tile Set เนี่ยมันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ในเซตนี้นะครับเราจะใส่ Tile Set 4 ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็1 Key Gear แล้วก็เป็น1 Shelterer นะครับ จริงๆคุณจะใส่อะไรก็ได้ จะไปใส่ Lone Wolf เพิ่ม magazine อันนี้ก็ได้นะครับ เอาจริงคือหลักๆเนี่ยการเพิ่ม magazine เนี่ยส่งผลมากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่ได้ทำดาว Lone Wolf แล้วก็รวมถึงจำนวนในการโยนดาวสัปดาห์นี้หมดแล้วนะครับ ก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันบิวนี้ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ และในบิวนี้นะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นิดหนึ่งนะครับว่า magazine เนี่ยสำคัญ ดังนั้น Calibration ที่จะใช้นะครับหนีไม่พ้น Rapid Shot Style นะครับ เพิ่ม Fire Rate 25 เพิ่ม Magazine Capacity อีก 40%ลด ATK ลง 15%ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าผลของมันเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ รวมถึง Suffix ใส่เป็น Element 2 อันเลยนะครับ ตามที่เห็นในนี้นะ ทีนี้มาดูในส่วนของการแต่งปืนกันบ้างนะครับ key หลักๆ เลยคือคุณควรจะมี magazine ทองนะครับ ในส่วนของ Muzzle นะครับใส่เป็น Multi Break Optic ใส่เป็น Light Reflex Sight แล้วก็ Tactic ใส่เป็น Integrate Laser Sight นะครับ ส่วนกระสุนเหมือนเดิมนะครับ ยังใช้เป็นทังสเตนสีฟ้านะครับ ไม่เอาอะไรมากมายหรอก ทดสอบให้ดูเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ damage พื้นฐานอยู่ที่ 540 Fire Rate 410 แล้วก็ magazine 17 นัดนะครับ status ของปืนนะครับ Stability 61 Accuracy 99 Range 27 แล้วก็ Reload Speed 69 นะครับ มาดูกันต่อในส่วนของ mod ครับ ส่วนของ mod อาวุธ ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ Super Charge นะครับ เป็น Tag Talent นะครับ จริงๆ คุณสามารถจะใช้เป็น Talent หรือว่าจะใช้เป็น Tag Unstable Bomber อันนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีตัวไหนดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Tag Talent เนี่ย ควรจะติด Element คู่กับ Magazine นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนของ Unstable เนี่ย คุณควรจะมี damage ระเบิดคู่กับระยะระเบิดนะครับ ในนั้น 2 อย่างนี้คือสิ่งที่ เป็นตัวเลือกในการหยิบมาใช้งานแล้วกันนะครับสำหรับคุณสมบัติของ Super Charge อธิบายง่ายๆแล้วกันนะครับ ทุกครั้งที่เราทำการ trigger ระเบิดได้ 1 ครั้งนะครับ damage ระเบิดจะเพิ่มขึ้น 5% stack ได้ 6 ครั้งนะครับ เท่ากับว่าเราจะมี damage ระเบิดเพิ่มขึ้น 30%ในระยะเวลา 3 วินาทีนะครับ อันนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะ มาดูในส่วนของ mod ชุดกันบ้างนะครับ mod หัวนะครับใส่เป็น Diversion Expert นะครับ เอาจริงเนี่ย status เนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าไม่มีผลนะครับ แต่ว่าลองเทียบกับการกินอาหารที่เป็น Whimsical Drink แล้วเนี่ย ปรากฏว่า status ส่งผลเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเพิ่มมาเถอะการใช้ Diversion Expert เนี่ยก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะครับ ก็ถือว่ายังใช้งานได้นะครับ ส่วนของ Attribute นะครับ key หลักๆ ไม่ว่าจะเป็นทุกส่วนอะไรก็ตามนะครับ อาวุธหรือว่าชุดเอง ควรจะมี magazine ติดมาด้วยนะครับ และก็เป็น tag Talent จะดีมากนะ ส่วนของหน้ากากนะครับใส่เป็น Pinpoint Strike สำหรับการใช้สู้กับบอสนะครับ เมื่อเราสร้างความเสียหายระเบิดใส่ศัตรูเป้าเดียวเนี่ย มันจะแรงขึ้น 25%นะครับ และก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ Unstable Bomber นะครับ ควรจะหาตัวอย่างประมาณนี้นะครับ ก็คือระเบิดบวกระยะนะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสร้างความเสียหายได้แรงและกว้างขึ้นมากนั่นเองนะ ในส่วนเสื้อครับ เอาจริงเนี่ยจะใส่เป็น mod อะไรก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่คุณควรจะหาอย่างที่บอก Element กับ Magazine สำคัญมากนะครับ ซึ่งใน mod ที่ผมเลือกมาเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจเลือกหรอกครับ มันติดมาพอดีก็เลยใช้เป็น Ardent Shield นะครับ ส่วนของกางเกงนะครับพอ Effect เนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ใช้จริงๆคือ Attribute นะครับ Element Magazine นะ ถุงมืออันนี้คุณสามารถใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Elemental Overload หรือว่าจะเป็น Status Enhancement เนี่ยคุณสามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า Attribute ที่คุณมีเนี่ยอะไรดีกว่ากันนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมี Magazine ติดอยู่ใน Elemental Overload ก็เลยใช้ตัวนี้นะครับ และส่วนของรองเท้าหนีไม่พ้น Cover Advance นะครับ สาย Element เนี่ยก็คงต้องใส่อันนี้แหละ แต่อีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณสามารถใช้ได้นะครับคือ Rush Hour นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Rush Hour เนี่ยมันอาจจะให้ Profit ที่ดีก็จริง แต่สิ่งที่คุณจะต้องแลกมาคือเลือดคุณต้องต่ำมากๆนะครับ คุณถึงจะได้ Profit ที่สูงนะ ทีนี้พอเรารู้หลักการแล้วก็ทฤษฎีเบื้องต้นแล้วนะครับ เรามาดูการใช้งานจริงกันดีกว่านะครับหลักการทำงานอย่างที่บอกนะครับ คือยิงแล้วมีโอกาส trigger ระเบิดนะครับ แบบนี้นะครับ มีโอกาสติดระเบิดด้วย รวมถึงถ้าเกิดว่าเรา reload นะครับ มันก็จะปาไปแบบนี้ แล้วก็สร้างความเสียหายตามจำนวนที่เราเห็นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราเข้าใจการทำงานพื้นฐานแล้วนะครับ จริงๆมันก็มีแค่นี้แหละ ปืนนี้มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะยิงหมดแม็กหรือเราจะปาเอานะครับ จริงๆเนี่ยการยิงหมดแม็กเนี่ยมันได้ total damage ที่สูงกว่าการปานะครับ ไม่เชื่อมาลองดูนะ1 magazine เนี่ยได้ประมาณ 100,000 เลยนะครับ เดี๋ยวลองยิงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่มี stack ด้วยนะ เห็นไหมครับว่ามันได้ถึง160,000เลยสำหรับยิง1 magazine แต่ในกรณีที่เราปาแบบปกตินะครับ มันไม่ถึงนะครับ อย่างมากเนี่ยก็ได้ประมาณ 50,000 51,000 ประมาณนี้นะครับ ด้วยความที่ไม่ได้กินอาหาร buff ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้แหละนะ ทีนี้เรามาดู status ตอนที่มี buff กันแล้วบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กินอาหารนะ status damage อยู่ที่ 126% นะครับ damage ระเบิดเนี่ยยังอยู่ที่เดิมนะครับ 78.9% แต่ Unstable Bomber Damage ตรงนี้นะครับขึ้นมา 86% เลยเห็นไหมครับว่ามันเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายิงแล้วเราปาด้วยเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะ อ่ะมาดูแบบยิงแล้วก็ปานะครับ การปา1ครั้งเนี่ยอยู่ 7-8 หมื่นได้เลยนะครับในการปา1ครั้งนะ ทีนี้เรามาดูกันแบบที่รำกันบ้างดีกว่านะครับว่าถ้ากินอาหาร buff ไปแล้วแล้วรำบวกใช้ Deviant เนี่ย damage มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ สำหรับอาหารที่กินได้นะครับ ส่วนน้ำเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น Whimsical Drink นะครับ เพราะว่า status damage เนี่ยของสาย element เนี่ยมันอยู่คู่กันอยู่แล้วนะครับ และก็ส่วนของอาหารนะครับป๊อปคอร์นเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่าป๊อปคอร์นเนี่ยจะเพิ่ม damage ระเบิดขึ้นอีก 10%นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรำด้วยฮอทดอกอันนี้ขอเตือนกันก่อนนะครับ เวลาคุณสลับอาวุธไปมาเนี่ย stack damage ระเบิดมันหายนะครับ ดังนั้นคิดให้ดีก่อนว่าคุณจะเล่นฮอทดอกจริงหรือเปล่า เพราะว่าเอาจริงเนี่ยใช้ป๊อปคอร์นไปเลยครับ เพราะว่าบิวผมเนี่ยเน้นเล่นง่ายอยู่แล้ว ก็กินป๊อปคอร์นแล้วก็ปาปาไปเลยดีกว่านะ การปา1ครั้งเนี่ยอยู่ประมาณ180,000ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราปาปกติเนี่ยอยู่120,000โดยที่ไม่ต้องรำนะครับ ใช้แค่ Deviant ธรรมดาก็ประมาณ120,000นะครับ มาดู status ตอน buff เต็มกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้าง status damage นะครับอยู่ที่ 163% element เนี่ยยังเท่าเดิมนะครับ แต่ตรง keyword ตรงนี้ครับ Unstable Bomber Damage 99.8% นะครับ damage ที่เห็นก็ตามนี้เลยนะครับ จริงๆ แค่ปาธรรมดาในช่วงที่มี buff เนี่ย แค่กินอาหารหรือว่าถึงเกณฑ์เนี่ยมันก็แรงแล้วนะครับ อันนี้5 stack ปา 72,000 โดยที่ไม่ต้องลำอะไรเลยนะครับ จริงๆนี่ก็แรงมากแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบในไซโลกับ Monolith กันดูแล้วกันนะครับว่าพอใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงไปดูเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ดูตัวอย่างไปคือตอนลงธรรมดาเนี่ยก็ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าตอนที่ Deviant มันอองๆนะครับไม่รู้ว่าไปพ่นอะไรใส่ตรงไหนนะครับล้มแบบให้เห็นกันเลยนะครับก็อันนี้มันไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับมันก็ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับ มาพูดถึงคะแนนความน่าใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ Hazardous Object G17 กระบอกนี้นะครับ ถ้าเอาเป็นปืนที่ใช้งานง่ายนะครับปืนนี้คะแนนความน่าใช้งานเนี่ยอยู่ที่ 9.5 คะแนนนะครับเน้นใช้งานง่ายนะเน้นแค่แบบกดอะไรใช้งานง่ายๆพอเนี่ย 9.5 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องเริ่มไป maximize damage ไม่ว่าจะต้องหวังพึ่ง Deviant หรือว่าอะไรพวกนี้หรือว่าจะต้องยิงอะไรพวกนี้ผมให้อยู่ที่ 8.5 คะแนนนะครับด้วยความที่ข้อเสียหลักๆเลยเรื่องของระยะเวลาเรื่องของกระสุนที่กินนะครับเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับ damage ที่เราได้เท่าไหร่นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเอาแบบแค่เน้นใช้งานง่ายเนี่ย 9.5 แต่ถ้าจะไปเน้น maximize เนี่ยได้ 8.5 สำหรับในมุมมองผมนะส่วนใครที่อยากจะเล่นวิธีการไหนก็ไปลองประยุกต์ปรับดูได้นะครับจริงๆเนี่ยมันมีวิธีการรำแบบใช้บั๊กด้วยนะครับแต่ว่าผมลองไต่ตองดูแล้วผมคงไม่ทำมันออกมานะครับด้วยความที่มันมีโอกาสเป็นบั๊กสูงแล้วก็รวมถึงการรำแต่ละครั้งเนี่ยมัน setting นานมากแลกกับ damage ที่ได้มาเนี่ยมันก็อาจจะดูคุ้มแหละแต่ผมว่ามันวุ่นวายไปหน่อยก็เลยไม่ทำแล้วกันนะสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้และยังไม่ได้กด sub กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันได้นะและก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอยากจะเห็นปืนอะไรอีกคอมเมนต์เข้ามาดูหน่อย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้ช่องของผมมีระบบ Membership ไหมทุกคนได้กดแล้วนะครับ ก็ใครที่อยากจะสนับสนุนกันสามารถที่จะสมัคร Membership ได้เลยนะครับ และรวมไปถึงสามารถที่จะใช้ Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนั้นๆที่คุณชื่นชอบได้เลยนะ แค่คุณสนับสนุนผม ผมก็มีกำลังใจในการพัฒนาและก็อัปเกรดตัวเองในการทำคอนเทนต์ต่อๆไป และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Cloudlake นะครับ